เรื่องมอเตอร์ไซค์
เอ้ยไอ้เหี้ยกูบัก เชี่ยโคตรเท่สัส
อืม
กูเห็นกูเห็น
<laughs> ใครเห็นบ้างใครเห็นตัว
กูเห็น
อืม
กูบ้าง
อื
ใครเห็นตัวกูบ้าง
ม
กูเห็นกูเห็น
<laughs>
เอาไอ้เรา
แก๊งเด็กแว้นว่ะ
อุ้ยอันนี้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 
เฮ้ยหลังคาเครื่องบินหลังคาเครื่องบิน
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ อู้
โอ้ เอ้ยกูอยู่เว้ยกูเด้งกูเด้ง เหี้ยกูเด้งได้
เฮ้ย เขาใกล้กว่าเราอีกวันเลย
ลงไหนลงไหนแต่เขียนมาร์คที่ไรตายทุกทีเลย
อืมหรือว่าเรา
<laughs>
อืมอืม ถ้างั้นเราต้องลงนี่ได้ไหมมันจะได้แบบไม่มีใครมาเห็นไหม ถึงไหม
เฮ้ยเคไม่ได้ติดตาม
ได้ ถึง
เอาลืมลืม
กูถึงหมดอะ
ลืม
ทั้งแมปเนี้ยกูโดดได้หมดอะ
เอาถามจริง
ใช่
ไม่ถึงไหนมีคนบอกว่าถึง มีคนบอกว่าถึงแต่มันไม่ถึง เราก็เลยต้องลงตรงนี้
บักกี้
นั่งแท็กซี่ไหมสีเหลือง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยตรงนี้มีรถเครื่อง
ลงไปรถเครื่องเลย
ไหน
ๆเหลือเป็ด
แต่กูอยากขับรถเครื่องมากกว่า
สกูตเตอร์
เธอมากับเขา
ไปขับไปเสร็จแล้ว
เฮ้ยไอ้สกอยแย่งกู
อืม
มาแก๊งไดโนเสาร์
ไปข้างหลังมีคนมา
ไหนขอ อุ้ยเฟี้ยววิว
ได้
ชนมันเลยอ่ะ
มอไซค์มันชนไม่ได้
ยอมยอม เฮ้ยทำไมทำไมยิงวะไม่ยิงเขาทำไมอ่ะ
ชน
โอ้โห
<laughs> อุ้ยทำไมเคนโดนยิง
ตาย
อ๋อลุงอยู่ข้างหลัง
ยิง ยิงเหรอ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 
โอ้ดูเลย
เอ้ย มีแฟนเขาเหรอ
อุ้ย เคนเพื่อนของคุณตายห่างมันบอกอย่างเงี้ย
เออ ไป
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงจากโทรศัพท์เคน
มีปืนอะไรสีแดงๆด้วย
ตรงมาเคนตรงมาเคน
ปืนยิงพลุ
เว้ย
เฮ้ย
อยากลองยิงพลุอะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงขึ้นฟ้าเลยอย่าให้ติดอย่าให้ติดหลังคานะยิงขึ้นฟ้านะ
เลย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 
จริงเหรอ
เราต้องลองเพลงไว้เที่ยงคืนขึ้นฟ้า
เออเอ้ยเราอยู่กลางวงเลย
จริงเหรอ
เออฟังเพลงด้วยนะมันไม่มา
ยิงเลยยิงเลย
อ้าวอ้าว
ปุ้ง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 
อะไรวะเนี่ย
ลงมาลงมา ลงมาลงมา
เฮ้ย กูก็มีว่ะมาจากข้างล่างไอ้เคนกำลังวิ่งมาเก็บอยู่
ข้างบนเว้ยลุงไม่รออยู่อ้าวข้างล่างเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยอะ
กะ เอาไปเอาไปเอากลับไปเอากลับเอาไป ที่ไหนอ่ะเฮ้ยเอาไปเอาไป
ชิ โอ้นี่อะ
ที่ไหน เฮ้ยคนเหรอ
นี่ฮ่าฮ่าฮ่า คน
ไม่ใช่คน
พี่ลูกนก
กูมาแล้ว มีของให้กูไหม
ไม่มีหมดแล้ว
ขโมยขโมยขโมย
ขโมยขโมยขโมย
มาอีกแล้วมาอีกกล่องแล้วอู้อู้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
มีคน
เหี้ย
<laughs>
คนใส่มีครับ
กูข
มี เอ็ม เค อยู่อะทิ้งไว้อ้าวเฮ้ย
อุ้ย
ทำอะไรมันใครมีกระทะบ้าง ใครมีกระทะ
ต่อยได้ไหม โอ้โหเจ็บมือนะ
ใส่ด้วยใส่ด้วยเฮ้ยใส่ได้อยู่
อุ้ย ทำไมทำไมเลือดลดอ่ะอ๋อไม่ใช่
Five minutes later.
ำไปดีกว่า เป็นเป็น
ขึ้นไปไหนกัน
เอ้ย
นี่ใส่แว่น
เอา
อ้าว
เอ้ย อัน
เกือบตายทั้งหมด
เหี้ยเลนโซน ชุบหน่อย
เขากดลงจากรถก่อนด้วย
เว้ยแหละ
ทำไม
ทำไมเลือดลุกแบบนั้นนะ
มาชุบหน่อย
ขอร้องสิ ขอร้องสิ อืม จุ๊บใครก่อนดีนะ
ลุงก็กวนตีนเหมือนกันนะเนี่ย
A few minutes later.
เอ้ยมาเป็นแก๊งเด็กแว้นดูดิยังไง มีขบวนนำเสด็จด้วยดู
ไป
เฮ้ยเธอขับมาเร็วๆนี่เขาเวียนเทียนสามรอบเพียงมาไม่ถึงเลย
เรายังไม่เจอ
เออกูพี่อยู่คือต้องเข้าใจกูหน่อยว่ากูแบบว่า
วงวงฝั่งนู้นวงฝั่งนู้นวงไปฝั่งนู้นชัวร์
อยู่ฝั่งเราไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอวะ
อ้าว
ฝั่งเราก็ได้ งั้นเราก็ต้องดักสะพาน
เธอมอไซค์คัน
กู
หรือเปล่า
ใหม่ตรงนี้เธอ
บ้า
เข็นมอไซค์คนละคันเปล่าสามคัน
เออจัง
ไปครับไป ทำไมกูได้คันเนี้ย
เอาคันนี้ไปเอาคันนี้ไป
อืม
เฮ้ยคันนู้น ผู้เสียสละแห่งวงการ
ไป
เราจะไปไหนกัน
ขับตามถนนเนี้ย ตามมาตามมาทุกคน
อ้าวเอาผิดทางผิดทาง
อ๋อที่ตรงนู้นเหรอ
เออถนนนี้
อ้าว
เออมาเร็วมาเร็ว
เอ้ยกอดเอวด้วย
มอไซค์ใครแรงสุดอะครับดูด้วย
อืม
อันนี้มีหมูซ้อนมันก็เลยแหละ
เครียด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 
เราเอง แพ้เลย
นะ เคนขับช้าเองเหอะ
แพ้เลย
โอ้โหลอยแล้วอุ้ยอุ้ย เห็นขอลอยบ้างอุ้ยลอย
โอ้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 
มีคนบอกรถ
โอ้ ตอนที่หนึ่งโอ้
เฮ้ยเห็นไหม
ให้มันรู้ให้มันรู้
เฮ้ยมีคนลงรถกดออกเหรอ
เมื่อกี้เขา
เปล่ามันหลุดมันจะหลุดเอง
เมื่อกี้คืออะไรนะ เด็กแว้นตามมาหัวหน้าแก๊งนำอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยรถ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 
รถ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  สี่เลยสี่เลย
เชี่ยมันวนกลับไปไม่ได้
ลุงลุงลุงหลบหลังต้นไม้หลัง
มันอยู่ประมาณไหนอะ
ไม้หลบหลังต้นไม้
นั่นน่ะดิ กูอยากรู้เหมือนกันเนี่ย บ้านมึงบ้าน
อยู่ตรง มันตั้งตั้งอันนี้อันหนึ่งละ
โอเคโอเค
เจ๋งมากนางสาวสโรชา
มันไม่ได้ฉุบเพื่อนมันอะ
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบมันอยู่เพื่อนมันกับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ในกำแพง
มีคน มีคนช้าว่ะ
หมด
มีข้างหลังกูอะไอ้ใครยิงกูอะ
บอดปะ
นางสาวสโรชาเจ๋งมาก
กูสี่ห้าบอทไม่เจอ
นางสาวสโรชาไปไหน
เฮ้ยเบอร์สามขอไปเก็บขี้เอ้ยไม่ใช่เก็บขี้เก็บของ
ขี้เฉย
A few minutes later.
ตามมาตามมาทุกคนอ้าวอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ครับ
เออพี่เคน
ว่าไงคะ
เน่เน่เน่ จอดจอดถนนนี้จอดถนนนี้
กูจะวนอะไรหนักหนาเลยกูก็วนลำบากเหลือเกิน
จอดถนนนี้จอดถนนนี้นี่ไงเดี๋ยวแข่งกันนี่ตรงนี้ตรงนี้ถนนนี้
มึงไปไหนก่อน
เอ้ยมึงเลยอ่ะ
มันขี้โกงอ่ะ
มาจอดนี่ถอยมา เออ <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง หนึ่ง
ไปนึงวันนี้
อุ้ย
อ่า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 
ไปนึงไปนึงไปนึง นึงนะไปนึงนะเออกู
เอายังเอายัง
ไปไหนแข่งไปไหน
เนี่ยตามถนนเลยข้างหน้าเนี่ยตรงมาเลย
ตรงไปเดียวใช่ไหม
เออ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสะพานสะพานเอาไงเอาไง
เอางั้นขับไปหาสะพานแม่งเลยไป
ไป
เอออะไรกันครับเนี่ย
เกือบจะได้แข่งรถแล้วโถ่เอ้ยเสียงปืนขัดว่ะ โอ้โหโอ้โหยิงกูด้วยยิงกูด้วย
วันกูจัง
เอาไอ้เชี่ยกูน้อง ไอ้สัตว์ตกรถ
โอ้
มันอยู่หลังโล่สอง
อีกแค่
ชุบได้เหรอ
โอ้ยตรงไกลๆก็มาว่ะกำลังมาแล้วว่ะตรงไกลๆอะ
อีก
เธอถอย คานถอยมาได้ปะ
เฮ้ยปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด อ้าวปาควันให้กับ
ควันควัน
เดี๋ยวมันกำลังตามไปอ่ะเฮ้ยสองคน
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าลุง
เออ เออ
เชี่ย
หลังโล่หลังโล่สองคน
ทำไมกูใช้คูณสี่วะ เฮ้ยนี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย กูขึ้นรถ
มันมันมายิงยิงยิงมัน
ว้าว
ที่ไหนที่ไหน
ยิงมัน อยู่ตรงเนี้ยหลังเราเนี่ย
ตายตายตาย
มา
เธอ
ไปเขียนชุบลุงกัน
ไม่นะ
มันชุบยังไง
เรา
ใต้เขามีรถจมน้ำเอ้ารถกู้นี่
ไหนวะไม่เห็น
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใต้สะพานมี
ชุบได้ยัง
ไปใส่
รถเขาอยู่
ปี
มอไซค์กูอยู่ไหน อันนั้นมอไซค์กูไม่ใช่เหรอวะเคน
ดูที่
มอไซค์มึงอันนู้น
ดูที่ดู
เออ
เรื่องมอเตอร์ไซค์
เอ้ยไอ้เหี้ยกูบัก เชี่ยโคตรเท่ไอ้สัส
อืม
กูเห็นกูเห็น
ใครเห็นบ้างใครเห็นตัว
กูเห็น
อืม
กูบ้าง
ไม่เห็น
ใครเห็นตัวกูบ้าง
กูเห็นกูเห็น
ใครเห็นบ้างใครเห็นกูบ้างบ้าง
ตายแล้ววงมา
มันไป
ไอ้เคนเห็นกูบ้างปะ
มามา
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
มีเราไม่ขี่แล้วมันรู้สึกบาดมันต้องคอยโฟกัสที่รถมากกว่า
เอ้ย เอ้ยเออนะ
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันโก่งตูดได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่ดีดี
ตอนนี้ยังเป็นอยู่เหรอ
เป็นเป็นเป็น
มันก็โก่งตัวเหมือนอยู่บนรถเครื่องนั่นแหละ
เหี้ยโคตรเท่ ไม่เหมือนกูโก่งด้านข้าง
ก็มึงก็แค่ตะแคงตูดโก่งเฉย
เอ้ยมีมอไซค์อีกคันนึง ไอ้เชี่ย
มีอะไรวะ
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
ๆกูบอกแก
อะไรนะ
กูเป็นทาง
<laughs>
เป็น
มา
เป็นอะไรอ่ะ
พร้อมเปล่าเธอสู่ความเวิ้งว้างนะ
เอาไปไหนกัน
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
อืม อืม
เฮ้ยแม็กลาเรนแม็กลาเรน
อืม อืม
เอ้า
อืม
เฮ้ยเคนเคนเคนขับขับขับตามกูมาเคนเฮ้ยเธอเอาคันนี้ เอาคันนี้เธอ เคนขับตามกูมาเคน
ไปไปไป
ตามมาตามมาตามมา
เกือบแปดคน
จอดจอดหน้าวงนะ
Okay.
นี่นี่นี่ มึงมึงมึงเห็นนั้นเปล่า
ทำไม
ตามมานะตามมานะ
อ๋อ
ระวังชนจาน
เออระวังชนจาน
เอ้
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ ยเอาอีกเอาอีก เอาอีก
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอาอีก รถทางนี้ไม่ได้เหรอ
อืม
เอ้า
อีกทางหนึ่งไม่ได้เหรอ
รถตก
ขับไปอีกทางไม่ได้เหรอ รออีกทาง
ลุงกด มันจะเสียวขึ้นกว่าเดิมเหรอ
เพื่อนๆไปไหนกันวะ
อืม
อ๋อวนรถ
ยังไงทางนี้ ทางไหนวะ
ทางนี้
เออไป
เอ้าเอ้าเอ้า
เดินช้าไปหน่อย เอ้ยชนรถกูอีกกูเรียกประกันนะ โอ้ยเหี้ยชนแทง
เจ็บเจ็บ
หมด หมด
น้ำมันหมดเหรอ
มาหมดแล้ว
กูมีกูมีกูมีน้ำมัน
โอ้
โอ้เล่นเอา ลุงอยากเล่นลุงอยากเล่น
กูมีน้ำมันกูมีน้ำมัน
A few minutes later.
นี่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 พุ่งไปอันนั้นอันนั้นได้อันนั้นได้อันเล็กอันนั้นได้
เติมแล้วเติมแล้ว เติมแล้วเติมแล้ว เรียบร้อย
ตรงไปเลยตรงไปเลย
นำนำนำเลยนำ
อันนี้อันนี้อันนี้ ตามมาตามมา
เออเออ เออ เออ เชนชน
อุบาทอุบาทมากวงมาวงมา
ไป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  เข้าวงเข้าวง
เอาไอ้เรา
แก๊งเด็กแว้นว่ะ
เอออันนี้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 
เฮ้ยหลังคาเครื่องบินหลังคาเครื่องบิน
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ โอ้
โอ้ เอ้ยกูอยู่เว้ยกูเด้งกูเด้ง เหี้ยกูเด้งได้
เฮ้ย ตกไกลกว่าเราอีกวันเลย
เฮ้ย airdrop
นี่ นี่ขอโทษอุ้ย
โหมันกำลังมองเราอยู่แล้วก็อะไรวะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงดูกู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  อ้าวไอ้เหี้ยติดกระโปรงแม่งสูง
โอ้เร็ว
เฮ้ยถ้าเป็นมอไซค์น่าจะพุ่งขึ้นได้เยอะนะ มึงลองดิมึงลองดิอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยปีกเครื่องบินเนี้ย เออนั่นแหละไปเลย
อุ้ย อุ้ย
ติด
อุ้ย
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วเอ้ย
ติดเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ดู
กูขำ
เอาอีกเอาอีก
อ้าวไอ้เหี้ยตั้งผิด
อุ้ย เอ้ามันล่วงมาแล้ว
ไปคันกูไว้มึง
มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยลงมาแล้ว
น้ำมันหมดแน่
เอ้า
ลงมาแล้ว
เลยอ่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้โหโอ้
เราเล่นเหมือนไม่มีคนแล้วอะ
มันเหงาอะไอ้สัสเดี๋ยวสร้างห้องเล่นกัน
เออ
เออเก่งมากเก่งมาก
ไอ้ยไงสร้างห้องแม่งก็เล่นตรงนี้แหละ
เก่งมาก
เป็นว่า อ่า อ่า
มาแล้วกูมาแล้วดูไงมาทั้งคันอ่ะรถอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
มาว่าง
อุ้ยมีหลุม อุ้ย วนวนไปก่อนสิบรอบ
เอ้า เป็นคนฟังลุง โอ้ย
โอ้เรียกประกันแล้วแหละ
ใช่ไหม
เธอมาเร็วเธอ
อ้าว
อุ้ย
กูยกล้อกูยกล้อล้อ
อุ้ย
ไปแล้ว
เอ้ย ข้อผิดพลาดทางเทคนิค
อุ้ยอุ้ย รถพังมันอ่ะ
คนหายไปไหนหมดวะ
เคนหายไปไหนเคนอยู่ไหน
เย็นอยู่ข้างบนอุ้ย
ไหนอะ
เย็ดโคตรสูง
รีบรีบรีบ
อุ้ยไปด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้
ไปด้วย
เฮ้ยวงมาวงมาวงมา
ยวงมา
เร็วลุงลุงลุงรถรถเราอยู่ไหน
เนาะ ขับรถไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลุงขึ้นรถเร็ว ลุงขึ้นรถลุงลุงขึ้นรถ
เออมึงเอากูก็เอาด้วยอะ
เออ
เอาวงวง
แพ้ได้ที่สองเพราะว่าเล่นขับรถอยู่วะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์อีกคันหนึ่งด้วยวะมอไซค์โคตรเยอะตอนนี้
ไอ้นี่คน
วะ
ยิงดิยิงดิ
อ้าว
อุ้ย
ชิบหาย
อุ้ยมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไปยิงมันสบายเลยแล้วเนี่ย
เออเห็นแล้ว
โอ้โห
มาเข้าวงเพื่อนเพื่อน
อยู่นี่อยู่นี่
เพื่อนเพื่อนฝูง
ไปเรื่องพันยาก่อน
เออ มัน มันยังไม่ชุบเพื่อนนะ
อยู่ในนั้นอะ
เออ
อู
ดี
้
เย
นี่ว่าจะที่สอง
้
อู้
ถูกแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
กูมีเหลืออยู่เก้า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 
<laughs> กูมีห้าร้อยกว่า
อืม
ทำไมกูตายคนเดียว
อื
เอ้ามันยิง
เฮ้ย
ม
เข้าไป
เชดยิงเข้าไม่ได้เหรอหรือได้ได้ปะ ลองยิงดิลองยิงกูดิลองยิงกูดิ
ดูดิ
อื
เฮียโคตรเท
ม่
ได้ไหมอ่ะ
ยังไม่
ได้
น่าจะได้แหละ
โดน อุ้ย
เฮ้ยกูยิงมันไป
เหี้ยเหี้ยเลย
ในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่ง
แล้วคือตา
กูว่ามันน่าจะมองเราอยู่สักมันน่าจะมองเราอยู่สักพักหนึ่ง
อืม